สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับผมอาจารย์มานิตเมืองทองธานีอีกเช่นเคย หลังจาก ห่างหายจากหน้าจอไปหลายเดือนนะครับ ก็ไม่ได้หายไปไหนครับ เนื่องจากติดภารกิจที่ต่างประเทศ เพิ่งกลับมาเมื่อวานนี้นะครับ คิดถึง นะครับ หลวงพ่อ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จพระจันทร์โต หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อต่างๆ หลวงปู่แก้วนะครับ ก็เลย เอามา ชม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้นะครับน้องปูนะครับจากสยามพระเครื่อง ได้นำรูปหล่อหลวงพ่อเงินมามอบให้นะครับเขาบอกว่าทำไมเอามามอบให้วันนี้ก็เลยถามเขาเขาบอกว่าวันเกิดวันคล้ายวันเกิดผมเขาไม่ได้มา ก็เลยถือโอกาสนี้นะครับ เอา รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพิจิตร มามอบให้เป็นจำนวนแปดองค์ ผมก็เลยถามเขาว่าทำไมเอามามอบให้แปดองค์ ทำไมไม่เอามาเก้าองค์หรือสิบเก้าองค์เขาบอกแปดองค์นี้เป็นโลกเป็นเลขนำโชค ผมเพิ่งทราบเหมือนกันเลยเลขแปดนะครับแปดองค์เป็น รูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อทองผสมทุกองค์เลยนะครับมีเนื้อทองผสมจากที่เขาไปตรวจสอบแล้วนะครับก็มีทองผสมจำนวน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ บ้างนะครับก็แล้วแต่แต่ละองค์ก็จะมีเนื้อทองผสมแตกต่างกันไป นะครับ ทราบไหมครับว่าทำไมต้องมีเนื้อทองผสมนะครับเนื่องจาก ยุค ก่อนๆนั้นนะครับ การหล่อพระต่างๆนะครับท่านก็มักจะนะครับบอกญาติโยมญาติโยมต่างๆนั้นก็จะเอาทองนะครับมาร่วมนะครับผสมหล่อทองด้วยนะครับ ครับที่เห็นอยู่นี้นะครับพระที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นพระสะสมไว้นานแล้วนะครับ ก็มีนะครับนักสะสมพระหลายท่านนะครับมาขอบูชา นะครับแต่ ผมก็เลยยังไม่ปล่อยยังรักอยู่ยังอยากสะสมไว้นะครับ อย่างที่เห็นองค์นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็น สมเด็จวัดระฆังนะครับสร้างที่วัดพระแก้วนะครับ เป็น เขาเรียกว่ารุ่นดูดซับ นะครับก็จะ ใช้โลหะดูดติดนะครับเป็นรุ่นดูดซับบางคนเขาก็บอกว่าข้างในบรรจุด้วยเหล็กไหล ต่างๆและก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านเชื่อกันนะครับ อองค์นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับกำลังเป็นที่นิยม นะครับ ของนักสะสมพระหรือเซียนพระต่างๆนะครับหลวงปู่แก้ววัดเครือวันชลบุรีนะครับอันนี้ก็ได้มามากนานกว่า ยี่สิบ ปี นะครับก็นำลองเอาไปประกวดที่สนามพระเครื่องดู ก็ผ่านชนะการประกวดมาเช่นเดียวกันครับที่เห็นอยู่นี้ทุกองค์นะครับผ่านการประกวดทุกองค์นะครับผ่านการประกวดทุกองค์ นะครับก็จะมี สมเด็จนะครับวัดระฆังยุคต้นยุคกลางยุคปลายบ้างตำนองนี้นะครับ มีหลายท่านหลายคนนะครับที่ เห็นว่าผมมีพระเครื่องนะครับจำนวนมากก็เลยมาเยี่ยมชม บางท่านก็ ขอบูชาไป นะครับบางท่านก็ <coughs> นะครับรู้ว่าผมไม่ปล่อย ก็เลย ไม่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 ขอนะครับแต่ระยะหลังๆนี้นะครับ ผมก็เลยแจ้งกับพระพวกไปว่านะครับ อ่ะ ถ้าพระพวกที่ชอบชอบ ก็อาจจะแบ่งปัน ให้ไปบูชาบ้าง นะครับ ผมไม่ได้เอาลงมาให้ดูนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็น วังหน้า วัด พระแก้ว วังหน้าวัดพระแก้วนั้นนะครับข้างในจะมีกริ่ง นะครับมีกิ่ง นะครับไม่กิ่งนะครับ น้องๆถอดวังหน้าวัดพระแก้วมาให้ผมผมอธิบายนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากผมลืมเอาลงมานะครับ กำลังเป็นที่ต้องการของเซียนพระนะครับเดี๋ยวขอยืมนะครับจากน้องสยามพระเครื่องก่อนนะครับ นะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับ เป็นวังหน้า นะครับวังหน้า นะครับ ครับที่ให้ชมอยู่นี้นะครับ เป็น วังหน้าวัดพระแก้วเนื้อดิน นะครับเป็นเนื้อดินกำแพงเพชรนะครับจะสังเกตไหมครับ ที่เห็นเป็นเม็ดระยะระยะมันครับขึ้นมาเอง นะครับไม่ได้สร้างมาหรือไม่ให้ทำให้ขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับขึ้นมาเองแรกๆเดิมทีไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับที่ได้มาแรกๆแต่มาเก็บไว้ยี่สิบกว่าปีไม่ทราบว่าลายระยิบระยับเนี้ยขึ้นมาได้อย่างไรนะครับทีนี้มาดูด้านหลังนะฮะด้านหลังก็เช่นเดียวกัน นะครับด้านหลังก็ ขึ้น ขึ้นมาเป็นที่แปลกใจเหมือนกันครับผมก็ไม่ทราบว่าขึ้นมาได้อย่างไรหรืออาจจะเป็นเพราะอิทธิฤทธิ์นะครับหลวงของหลวงพ่อนะครับที่ปลุกเสกมาก็เป็นไปได้อันนี้นะครับอยากให้นักสะสมพระนะครับ เก็บไว้นะครับบูชาเนื่องจากหายากมากนะครับแต่ก็ยังพอมีอยู่เหมือนกันนะครับรุ่นนี้นะครับ ก็ หายากนะครับคือว่าหายากทีเดียวองค์นี้นะครับอีกองค์หนึ่งนะครับที่อยากให้ดูนะครับ ผงสุพรรณ นะครับพิมพ์หน้าแก่ นะครับ สวยมากนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคีเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง เป็นพระที่ค่อนข้างหายากอันนี้ก็ชนะการประกวดมาเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ผงสุพรรณนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับคงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเนื่องจากว่ายังเพิ่งเหนื่อยๆและก็มีแขกเข้ามาเยี่ยมกันหลายคนที่อยู่ด้านนอกรออยู่นะครับก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อนไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ